อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด เคล็ดลับสำคัญในการเอาชนะปัญหาและอุปสรรคทั้งปวง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตกำลังจมอยู่กับปัญหาไหมครับ ปัญหาเก่าๆที่ยังแก้ไม่จบ หรือความกังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วเราก็มักจะบ่นว่า ถ้าวันนั้นฉันไม่ทำแบบนั้น หรือถ้าพรุ่งนี้ทุกอย่างดีขึ้นก็คงจะดี เราใช้พลังงานมากมายไปกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่กำลังสำคัญที่สุดกลับถูกละเลย นั่นคือ ปัจจุบันขณะนี้เอง วันนี้ในช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิต เราจะมาคุยกันถึงคำสอนที่เป็นเหมือนกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพทั้งหมดของเรา และใช้ชีวิตอย่างมีพลังในการแก้ปัญหา คำสอนที่มาจากพระไพศาล วิสาโล ที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด คือเคล็ดลับสำคัญในการเอาชนะปัญหาและอุปสรรคทั้งปวง เพราะวันนี้เป็นวันเดียวเท่านั้นที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ไม่ใช่เมื่อวานหรือพรุ่งนี้ ฟังจบแล้วคุณจะรู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิ แต่คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมีในการจัดการกับชีวิต เราจะมาดูกันว่าเราจะใช้วันนี้ให้ดีที่สุดได้อย่างไร เพื่อเอาชนะปัญหาทุกอย่างไปได้ครับ เพื่อนๆครับคำสอนของพระอาจารย์ไพศาลนั้น ช่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งจริงๆครับ ท่านชี้ให้เราเห็นถึงความจริงของกาลเวลาสามส่วน ที่เรามักจะสับสนและหลงทาง หนึ่ง อดีตที่แก้ไขไม่ได้ อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ไม่ว่าเราจะเสียใจ โกรธ หรือเจ็บแค้นกับเรื่องราวที่ผ่านมามากแค่ไหน เราก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขการกระทำเหล่านั้นได้ การจมอยู่กับอดีต เป็นเหมือนการแบกศพที่เน่าเปื่อยไปเรื่อยๆ ทำให้กำลังใจของเราถูกกัดกร่อน และไม่มีแรงเดินหน้าต่อ พระอาจารย์ท่านสอนว่า เราควรเรียนรู้จากอดีต แต่ต้องวางมันลง ไม่ให้ใจไหลไปผูกติดกับมัน สอง อนาคตที่ควบคุมไม่ได้ อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เราทุกคนล้วนมีความกังวล ความกลัวต่อสิ่งที่ยังไม่เกิด แต่การที่เราพะวงและห่วงกังวลมากเกินไป ก็เท่ากับเรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนความไม่จริง ความกังวลคือการจ่ายดอกเบี้ยให้กับปัญหาที่ยังไม่มี เราใช้พลังงานทางจิตไปกับการคาดเดาและสร้างภาพปัญหาในอนาคต โดยไม่ได้ใช้พลังงานนั้นเพื่อเตรียมการรับมืออย่างเป็นรูปธรรมในปัจจุบัน สาม ปัจจุบันคือสนามรบเดียวที่เราเป็นผู้ชนะได้ ปัจจุบันคือกรรม การกระทำ นี่คือเวลาเดียวที่เราสามารถลงมือทำ คิด หรือพูดเพื่อสร้างเหตุใหม่ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในอนาคตได้ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง การที่เราสามารถตัดสินใจเลือกที่จะแก้ปัญหา หรือพัฒนาตัวเองนั้น ต้องเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เท่านั้น เพราะเมื่อผ่านไปแม้แต่วินาทีเดียว มันก็จะกลายเป็นอดีตที่แก้ไขไม่ได้ทันที ดังนั้นการอยู่กับปัจจุบันจึงเป็นการดึงพลังงานทั้งหมดของเรากลับมารวมที่จุดเดียว เพื่อให้เรามีสติและมีประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้ชีวิตครับ เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราเจออุปสรรคใหญ่ๆ หรือต้องทำงานยากๆ ถ้าใจเราลอยไปคิดถึงเรื่องอื่น ความสามารถในการแก้ปัญหาของเราจะลดลงทันที หนึ่ง การมีสติคืออาวุธในปัจจุบัน อยู่กับกิจ พระอาจารย์ไพศาลท่านสอนว่า ปัจจุบันไม่ได้หมายถึงเวลาอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงกิจที่กำลังทำอยู่ด้วย ถ้าเรากำลังล้างจาน ก็คือต้องล้างจานอย่างมีสติ ถ้าเรากำลังเขียนรายงาน ก็ต้องมีสติจดจ่ออยู่กับการเขียน อานุภาพของสติ เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราจะสามารถรู้ทันความคิดฟุ้งซ่าน ที่พาเราหนีไปอดีตหรืออนาคต และสามารถรับรู้ปัญหาตามความเป็นจริงได้โดยไม่มีอคติหรือความกลัวมาบดบัง สอง แก้ปัญหาทีละก้าวอย่างมั่นคง เมื่อเรามีอุปสรรคขวางหน้า การมองไปที่เป้าหมายใหญ่ๆ อาจจะทำให้เราท้อแท้ได้ แต่หลักการอยู่กับปัจจุบันจะช่วยเราได้ครับ แยกปัญหาออกเป็นส่วนๆ แทนที่จะมองว่าเมื่อไหร่ปัญหาทั้งหมดจะจบลง ให้ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันสามารถทำอะไรเพื่อก้าวไปข้างหน้าได้หนึ่งก้าว จดจ่ออยู่กับแอร์การกระทำในปัจจุบันอย่างมีคุณภาพ จะทำให้เราใช้ศักยภาพที่เรามีเต็มที่ และถึงจุดหมายได้เองโดยอัตโนมัติ สาม การอยู่กับปัจจุบันคือความไม่ประมาท การที่เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คือการไม่ผัดผ่อนสิ่งสำคัญไปวันข้างหน้า โดยเฉพาะเรื่องของการทำความดีและการพัฒนาตนเอง เพราะเราไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงในวันพรุ่งนี้หรือไม่ ตามพุทธภาษิตที่ว่า ความเพียรเป็นสิ่งที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ เพื่อนๆครับ การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้แปลว่าเราไม่สนใจอดีตและอนาคตเลยนะครับ แต่เป็นการจัดการกับมันอย่างถูกวิธี หนึ่ง ยอมรับอดีตเพื่อให้ใจเป็นอิสระ ความเสียใจคือการไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ทุกครั้งที่เราเสียใจกับสิ่งที่สูญเสียไป แสดงว่าเรายังไม่ได้ปล่อยวางอดีต แต่การที่เรายอมรับว่าอดีตได้ผ่านไปแล้ว และเราได้ทำอย่างดีที่สุดในตอนนั้นแล้ว จะช่วยให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่น และปล่อยวางได้ การเปลี่ยนมุมมอง เมื่อเรามองเห็นข้อผิดพลาดในอดีตอย่างเป็นกลาง โดยไม่ตัดสินหรือกล่าวโทษตัวเอง เราจะสามารถดึงบทเรียนจากมันมาใช้ในการกระทำในปัจจุบันได้อย่างชาญฉลาด สอง วางอนาคตด้วยการเชื่อมั่นในเหตุปัจจุบัน ความกังวลเป็นสิ่งที่เกิดจากใจลอย วิธีแก้ความกังวลที่ดีที่สุดไม่ใช่การพยายามหยุดคิดถึงอนาคต แต่คือการดึงใจกลับมาอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เช่น กลับมาอยู่กับลมหายใจ หรือกลับมาอยู่กับงานที่ทำ ความเชื่อมั่นในกรรม การกระทำ เมื่อเรามั่นใจว่าเราได้ลงมือทำเหตุในปัจจุบันอย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้ว เราก็จะสามารถวางใจในผลลัพธ์ในอนาคตได้อย่างสงบ เพราะเรารู้ว่าเราได้สร้างเหตุที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว สาม เห็นความสุขที่มีอยู่รอบตัว พระอาจารย์ไพศาลท่านได้ยกตัวอย่างลูกศิษย์ที่ป่วยและหยุดงาน ท่านพบว่าความสุขเล็กๆน้อยๆที่มองไม่เห็นมาตลอดชีวิต เช่น เสียงนกร้องที่ไพเราะนั้นมีอยู่ตลอดเวลา แต่เพิ่งจะรับรู้ได้เมื่อใจอยู่กับปัจจุบันจริงๆ ดังนั้นการอยู่กับปัจจุบันจึงไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเท่านั้น แต่มันคือการเปิดประตูรับความสุขที่แท้จริง ที่มีอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาด้วยครับ เพื่อนๆครับ เคล็ดลับสำคัญในการเอาชนะปัญหาและอุปสรรคในชีวิต ไม่ได้อยู่ที่การมีพลังวิเศษ หรือความสามารถเหนือมนุษย์ แต่อยู่ที่การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ และลงมือทำสิ่งที่เราสามารถทำได้ในวันนี้ให้ดีที่สุด หลักการง่ายๆที่เรานำไปใช้ได้จริงคือ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับสติ ทบทวนในทุกเช้าว่า วันนี้คือวันเดียวที่ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ใช้สติอยู่กับกิจ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ทำงาน คุยกับเพื่อน กินข้าว ให้ใจอยู่กับสิ่งนั้นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เผชิญหน้ากับอุปสรรคทีละก้าว เมื่อเจอปัญหาใหญ่ ให้แบ่งมันเป็นงานเล็กๆ และทำมันทีละชิ้น โดยให้ความสำคัญกับการทำก้าวนี้ให้ดีที่สุด ฝึกวางอดีตและอนาคต เมื่อใจไหลไปคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา หรือเรื่องที่ยังไม่เกิด ให้รู้ทันความคิดนั้น แล้วดึงใจกลับมาอยู่กับลมหายใจ หรือการกระทำที่อยู่ตรงหน้า การทำเช่นนี้ซ้ำๆ จะทำให้เรามีสติที่แข็งแกร่ง และใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทได้อย่างแท้จริงครับ หวังว่า อี พี นี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการนำพาเพื่อนๆทุกคนให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ และเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้นะครับ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้จริงๆ อย่าพลาด กดติดตามช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิตไว้เลยนะครับ เราจะมาคุยกันถึงหลักธรรมง่ายๆ ที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีปัญญา กดไลค์คลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยว่า ปัจจุบันคือโอกาสเดียวที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ กดแชร์คำสอนอันทรงคุณค่าของพระไพศาล วิสาโลนี้ ไปให้เพื่อนๆที่กำลังแบกความหนักอึ้งจากอดีต หรือความกังวลในอนาคตได้ฟังนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ